วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมคู่ระหว่างล็องพบอาร์เซนอล คืนวันอังคารที่ 3 ตุลาคม 2023 เวลาตี 2 ก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2023-2024 โดยเป็นการเจอกันระหว่างทีมล็องจากฝรั่งเศสที่จะได้เล่นในสนามเฟลิกซ์โบลาบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอล สำหรับเกมนัดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเจอกันเป็นครั้งแรกของทั้งสองทีม ในส่วนของรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีม จะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านล็องจากฝรั่งเศสกันก่อนเลยสำหรับอันดับในตารางคะแนนของพวกเขาในกลุ่ม B นั้นก็อยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนโดยลงสนามไปแล้ว 1 เกมเสมอ 1 เกมมี 1 คะแนนสำหรับการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้นั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 2 เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 1 เกม ในส่วนของการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 2 เกมเสมอ 1 เกมแพ้ 2 เกม สำหรับการลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้น ก็เป็นการบุกไปเอาชนะทีมสตาร์บรูกมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 ในการแข่งขันศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ในเรื่องของความพร้อมของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขานั้นก็มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมัสซาดิโอ ไอดาล่า ดาวิด คอสตา ชิมมี่ กาโบ ในส่วนของผู้เล่นตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นั้นก็นำโดย นองพาลิสเมนดี้ เดเว มาซาโด ฟอริยอง โซโตกา อันเจโล ฟูจินี เอลเยวาอี มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้าง ปัจจุบันพวกเขานั้นก็นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม B โดยลงสนามไปแล้ว 1 เกมเก็บชัยชนะได้ 1 เกมมี 3 คะแนน ในส่วนของการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้นั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 2 เกม เสมอ 1 เกมและแพ้ 2 เกม ในส่วนของการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้น ก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกม เสมอ 1 เกมยังไม่แพ้ใคร ในการลงสนามเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขานั้นก็สามารถบุกไปถล่มเอาชนะทีมบอร์นมัธมาได้แบบขาดลอยด้วยสกอร์ 4-0 ในส่วนของความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขานั้นก็มีปัญหาเรื่องของตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียว ในส่วนของตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในเกมนัดนี้นั้นก็นำโดยฟาบิโอ วิเอล่า ดีแคนไลท์ เลอันโด ทอสซา เอสเวิร์ด เอนเคเทีย กาเบรียล เชซุส ในส่วนของ ความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้ก็คือล็องแพ้ให้กับอาร์เซนอลด้วยสกอร์ 1-2